วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่พูดถึงเนื้อเรื่องของ A Quiet Place ทั้ง2ภาคนะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูก็กดข้ามไปก่อนนะ จอห์น คราซินสกี้ผู้กำกับคนเขียนบทและก็ตัวเอกของ A Quiet Place เคยให้สัมภาษณ์กับ The Empire Podcast เมื่อช่วงเดือนเมษายนปี 2018 เกี่ยวกับต้นกำเนิดของ Death Angel หรือก็คือสมญานามของเอเลี่ยนที่เป็นวายร้ายของเรื่องเอาไว้ว่า Death Angel คือเอเลี่ยนที่มาจากดาวดวงอื่น พวกเราเริ่มต้นแนวคิดในการสร้างเอเลี่ยนชนิดนี้ขึ้นมาตามต้นตำรับหนังเอเลี่ยนส่วนใหญ่ที่มีเป้าหมายในการรุกรานและก็ยึดครอง สิ่งที่เขาคิดก็คือเอเลี่ยนฉบับ A Quiet Place จะมีบริบทเป็นนักล่า มีความเป็นปรสิตและพวกมันเข้าสู่ระบบ Ecosystem ของโลกเราที่ไม่เหมือนบ้านเกิดของพวกมัน feeling ก็จะเหมือนกับการย้ายถิ่นของสัตว์ชนิดหนึ่งไปในที่ที่พวกมันไม่เคยไปมาก่อน ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นมีสถานะเป็นนักล่า มีความเป็น Predator สถานการณ์ภายในจักรวาลของ A Quiet Place จึงเป็นดั่งการส่งหมาป่าเข้าไปภายในศูนย์รับเลี้ยงเด็ก จากนั้นก็รอดูการตอบสนองที่เกิดขึ้นของคนบนโลก จอห์น คราซินสกี้บอกด้วยว่าเขาได้มีส่วนสำคัญในการออกแบบ Death Angel และแน่นอนว่าพวกมันก็มี background story ที่ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อรองรับลักษณะทางกายภาพที่มีความเฉพาะตัว Death Angel นั้นเป็นเอเลี่ยนที่มีวิวัฒนาการให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่สมบูรณ์แบบบนดาวที่มันถือกำเนิด ไอเดียเกี่ยวกับดวงดาวที่พวกมันจากมาจะเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีมนุษย์ไร้ซึ่งแสงสว่าง ซึ่งนั่นทำให้พวกมันไม่จำเป็นต้องมีดวงตาในการมองเห็น แต่จะอาศัยการได้ยินระดับสุดยอดสำหรับออกล่าเหยื่อในขณะเดียวกันด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตราย ร่างกายของพวกมันก็มีลักษณะเป็นเกราะแข็งแกร่งที่สามารถกันแรงกระแทก แรงระเบิด หรือว่าแม้แต่การตกลงมาพร้อมกับอุกกาบาต รวมไปถึงกระสุนที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าถ้า Death Angel อยู่ใน Armor Mode อะไรก็ทำร้ายพวกมันไม่ได้ การรุกรานนั้นเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน รวดเร็ว และแทบจะไม่มีเวลาให้มนุษย์ได้ตั้งตัว ซึ่งจะแตกต่างจากภาพยนตร์เอเลี่ยนเรื่องอื่นๆที่พอจะมีช่วงเวลาให้เราได้เตรียมการได้บ้าง เสน่ห์ของ A Quiet Place จึงเป็นการเข้าสู่สถานการณ์โลกหลังวันล่มสลายอย่างรวดเร็ว จาก Day 1 จนถึง Day ที่ 472 เราก็พบว่าโลกได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ผมไปค้นเพิ่มเติมมาให้จากข้อมูลที่ได้นั้นระบุว่าก่อนที่จะมีการมาเยือนโลกดวงดาวของ Death Angel นั้นถูกทำลายจากการระเบิด ส่งผลทำให้ดาวดวงนั้นแยกส่วนออกเป็นชิ้นๆลอยออกไปในอวกาศกระทั่งมันมาถึงโลกของเรา การตกลงสู่พื้นดินนั้นใช้เวลาห่างกันไม่มากครับ สังเกตจากข่าวที่มีการรายงานว่าอุกกาบาตตกที่เซี่ยงไฮ้ก่อนที่จะตกณตำแหน่งเมืองที่ครอบครัวแอบบอตอาศัยอยู่ ซึ่งการนำเสนอเรื่องราวก็จะใช้ Day One เป็นหมุดหมาย เป็นจุดเริ่มต้นการสิ้นสลายของสังคมมนุษย์ รายชื่อเมืองที่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์นอกจากเซี่ยงไฮ้ก็จะมีนิวยอร์กที่จำเป็นจะต้องล็อกดาวน์เมือง สถานการณ์อุกกาบาตชนพื้นแผ่นดินที่เม็กซิโกนำไปสู่การใช้ระเบิดนิวเคลียร์ นอกจากหนังสือพิมพ์ก็จะมีข้อมูลเบาะแสเมืองอื่นที่ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ เช่นโบโกตาประเทศโคลอมเบีย ลอนดอนประเทศอังกฤษ และก็สิงคโปร์ ส่วนวันเวลาที่เกิดการบุกโลกก็คือปี 2020 อ้างอิงจากป้ายหลุมศพของลูกชายคนเล็กของครอบครัวแอบบอตนั่นเอง เมื่อมาถึงพื้นดินเสียงต่างๆบนโลกก็ดึงดูดให้ Death Angel บุกโจมตีสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่มันได้ยิน ร่างกายของมันหุ้มด้วยแผ่นผิวหนังที่แข็งแกร่งมากๆ ทนได้ทั้งไฟกระสุนปืนและก็แรงระเบิด ยืนยันอีกครั้งจากรายงานข่าวบนหนังสือพิมพ์ที่ระบุว่ากองกำลังทหารไม่สามารถตอบโต้ monster เหล่านี้ได้เลย ขาหน้าของพวกมันจะมีข้อต่อ 3 จุด โดยบริเวณปลายมือจะเป็นกรงเล็บที่สามารถจบชีวิตมนุษย์ได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งขาหน้าที่ยาวกว่าขาหลังกับข้อต่อที่สร้างความยืดหยุ่นในการเคลื่อนไหวก็ทำให้อสูรชนิดนี้สามารถไปได้ในทุกพื้นที่ และมีความเร็วในการเคลื่อนที่มากกว่ามนุษย์ Death Angel ยังมีอวัยวะรับการได้ยินคล้ายกับแก้วหูของมนุษย์ด้วยครับ อวัยวะนี้จะเป็นดั่งเรดาร์สำหรับค้นหาเป้าหมาย แม้เสียงดังแค่นิดเดียว มันจะรับสัญญาณได้ทันที แล้วพุ่งเข้าไปยังตำแหน่งของเหยื่อแทบจะทันทีทันใด นอกจากนั้นเมื่อเข้าใกล้พื้นที่ออกล่า ในกรณีที่หาเหยื่อไม่เจอ หรือว่าเหยื่อยังไม่ปรากฏตัว มันจะเปิดแผ่นหุ้มผิวหนังออกเพื่อขยายสัญญาณรับการได้ยิน จุดอ่อนหนึ่งเดียวของ Death Angel ก็คือศีรษะของมันครับ ซึ่งจะมีแผ่นหุ้มศีรษะแบบแยกชิ้นประกอบรวมกัน ในสถานะปกติผิวหนังในส่วนนี้จะเปิดออกเพียงเล็กน้อย โอกาสโจมตีให้โดนเนื้อเยื่อที่เป็นจุดอ่อนที่อยู่ภายในนั้นค่อนข้างยากมาก กระทั่งเรื่องราวในภาคแรกก็เผยให้เห็นว่าพวกมันแพ้คลื่นความถี่สูงที่เกิดจากเครื่องช่วยฟังที่ลีพยายามประดิษฐ์ให้กับเรแกน ลูกสาวคนโตของเขาที่สูญเสียการได้ยินมาตั้งแต่เกิด คลื่นเสียงจะรบกวนประสาทการได้ยินของ Death Angel ทำให้มันเผยจุดอ่อนที่ศีรษะ แผ่นเปลือกที่แข็งแกร่งมากๆของมันจะเผยออกมา เปิดโอกาสให้เราสามารถโจมตีมันได้ ซึ่งถ้าเข้าจุดตาย monster เหล่านี้ก็จะสิ้นสภาพในทันที ครอบครัวแอบบอตจึงนับได้ว่าเป็นมนุษย์กลุ่มแรกในเรื่องที่สามารถโค่น Death Angel ลงได้ครับ ส่วนข้อจำกัดอีกอย่างของ Death Angel ก็คือพวกมันว่ายน้ำไม่ได้ ส่งผลให้การลี้ภัยไปยังเกาะที่ปลอดภัยคือทางรอดที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ที่ยังรอดชีวิต เกี่ยวกับข้อเท็จจริงเรื่องการว่ายน้ำก็มีเล่าเอาไว้ในหนังภาคที่ 2 ด้วยนะครับว่า หลังจากที่รู้จุดอ่อนเรื่องนี้หน่วยทหารสหรัฐก็ตัดสินใจอพยพย้ายคนจากแผ่นดินใหญ่ไปยังเกาะต่างๆ คนบนเกาะที่รอดมาได้ก็เล่าให้ฟังว่ามีเรือ 12 ลำที่กำลังจะอพยพคนจากนิวยอร์กทว่าเมื่อเกิดการแย่งกันขึ้นเรือ เสียงก็ดึงดูดให้ Death Angel พุ่งเข้าหาโศกนาฏกรรมจึงเกิดขึ้น มีเพียงเรือแค่2ลำเท่านั้นที่รอดไปได้ พฤติกรรมการสังหารของ Death Angel ก็น่าสนใจครับ พวกมันไม่ได้ล่าเพื่อเป็นอาหาร แต่ฆ่าเพื่อกวาดล้างเผ่าพันธุ์เท่านั้น เสมือนกับว่าการสังหารทุกสิ่งคือเป้าหมายเพียงอย่างเดียวที่ทำให้พวกมันเกิดมา เราเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตบนบกทั้งหมดถูกมันกำจัดไปเป็นจำนวนมาก มีเพียงนกและสัตว์น้ำเท่านั้นที่น่าจะยังรอดอยู่จนมาถึงช่วงเวลาปัจจุบัน สังคมมนุษย์จบสิ้นในเวลาอันสั้นนะครับ และครอบครัวแอบบอตก็เป็นหนึ่งในนั้น เรื่องราวนำเสนอช่วงเวลา 89 วันหลังการรุกราน กลุ่มตัวเอกเข้าไปภายในเมืองเพื่อค้นหาเสบียงกับยารักษาโรค และด้วยความเป็นเด็กนะครับ โบที่เป็นน้องคนเล็กนั้นไม่ได้สนใจเรื่องอื่น นอกจากความอยากเล่นของเล่นยานอวกาศที่ถูกใจเขามากที่สุด เด็กชายในวัย4 ปีรู้ดีว่าจะต้องหาถ่านมาใส่เพื่อให้ของเล่นทำงานได้ทว่าเขาที่ใส่ถ่านไม่ถูกขั้วก็ทำให้ของเล่นไม่ทำงาน ส่งผลทำให้คนในครอบครัวยังรอดมาได้ครับ ลีจึงถือโอกาสเตือนลูกว่าเขาไม่สามารถเล่นของเล่นอันนี้ได้อีก อย่างไรก็ตามเรแกนที่รักแล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกน้อง เธอจึงเอาของเล่นอันเดิมส่งต่อให้โบ โดยที่ไม่รู้เลยว่าโบแอบหยิบถ่าน2ก้อนมาด้วย และเมื่อเขาหาวิธีเปิดเล่นสำเร็จ ความตายของน้องชายก็เป็นเสมือนปมในใจของเด็กสาวมาโดยตลอดว่า เธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องต้องตาย ถ้าเธอไม่ส่งของเล่นให้น้องในตอนนั้นโบก็จะยังอยู่กับครอบครัว กลับกันนะครับตัวเอเวอรีนผู้เป็นแม่ก็โทษตัวเองมาตลอดเช่นกันว่าตอนนั้นเธอน่าจะอุ้มลูกเอาไว้ทั้งที่มือก็ยังว่างอยู่ถ้าได้อยู่ใกล้ชิดกันเธอจะห้ามลูกได้ทันเวลาแน่นอนความสูญเสียที่สร้างบาดแผลในใจให้กับครอบครัวแอบบอตจึงเป็นปมในเรื่องที่ใช้ขับเคลื่อนเรื่องราวของหนังภาคแรกกระทั่งเวลาได้เลยผ่านไปจนถึงวันที่ 472 หรือเกือบ 1 ปีครึ่งนะครับเข้าสู่ปี 2021 ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาปัจจุบันของ A Quiet Place ทั้ง2ภาค เราจะได้เห็นการปรับตัวของกลุ่มตัวเอกว่าพวกเขาใช้ชีวิตยังไงท่ามกลางอันตรายที่สามารถโผล่มาได้ตลอดเวลาตั้งแต่การเดินด้วยเท้าเปล่าเพื่อให้เสียงเบาที่สุดการย้ายไปยังบ้านเรือนที่มีห้องใต้ดินพร้อมกับปรับแต่งกำแพงให้สามารถเก็บเสียงให้ได้มากที่สุดการเรียนรู้เงื่อนไขที่เป็นจุดบอดของ Death Angel นะครับนั่นก็คือเมื่อในระยะใกล้ๆมีเสียงที่ดังกว่าเราจะสามารถส่งเสียงในตอนนั้นได้โดยที่พวกมันจะไม่เข้ามาโจมตีเราเช่นการพูดคุยท่ามกลางน้ำตกการตะโกนในช่วงที่มีการจุดพลุพื้นที่ในละแวกบ้านเรือนของครอบครัวแอบบอตยังอาศัยการสื่อสารผ่านไฟสัญญาณเพื่อบ่งบอกกันและกันว่าพวกเขาแต่ละบ้านยังปลอดภัยดีทว่าประเด็นที่ยากที่สุดโหดหินที่สุดก็คือการตั้งท้องของเอเวลินโดยเฉพาะในช่วงคลอดกับในตอนที่ทารกน้อยคลอดออกมาพวกเขาจึงจำเป็นต้องเตรียมห้องเก็บเสียงมีกล่องไม้ที่มีฝาปิดพร้อมกับสายและก็ถังออกซิเจนเพื่อให้ทารกสามารถรอดได้เมื่ออยู่ภายในมีระบบไฟสีแดงที่บ่งบอกอันตรายให้กับคนในบ้าน บทสรุปของ A Quiet Place ภาคแรกคือการสูญเสียบ้านและลีผู้เป็นพ่อที่ยอมสละชีวิตเพื่อลูกๆวินาทีก่อนตายยังเป็นการเคลียร์ปมในใจให้กับลูกสาวนะครับที่เชื่อมาตลอดว่าพ่อไม่รักตนเองเพราะเธอคิดไปเองว่าพ่อโกรธและโทษเธอว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องคนเล็กต้องตายครอบครัวแอบบอตเหลือกันแค่4คนครับที่ประกอบไปด้วยเอเวอลินเรแกนมาคัสและก็ลูกคนเล็กที่เพิ่งเกิดมาพวกเขาเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากพื้นที่ใกล้ๆและนั่นทำให้กลุ่มตัวเอกได้เจอเพื่อนเก่าอย่างเอมเมดซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวใน A Quiet Place ภาคที่ 2 โดยระยะเวลาของภาค 2 จะอยู่ในช่วงวันที่ 474 ถึงวันที่ 477 ครับเวลาของหนังทั้งสองภาคจึงต่อกันแบบแนบสนิทเลยบทสรุปของภาคที่ 2 คือการตามหาเบาะแสของเสียงเพลง Beyond the Sea ที่กลุ่มตัวเอกจับสัญญาณวิทยุได้ชื่อเพลงเป็นคำบอกใบ้ให้พวกเขาออกทะเลเพราะมันคือทางรอดเดียวที่เหลืออยู่ซึ่งเมื่อเอมเมดและเรแกนเดินทางไปยังเกาะที่ส่งสัญญาณเพลงออกมาพวกเขาก็ค้นพบความจริงว่าเกาะแห่งนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัยแม้ว่าจะมี Death Angel ติดเรือขึ้นไปตัวหนึ่งจนนำไปสู่หายนะของคนในเกาะบางส่วนก็ตามทว่าในท้ายสุดสัญญาณเพลงที่ถูกปรับเปลี่ยนเป็นคลื่นความถี่สูงจากเครื่องช่วยฟังของเรแกนเปิดโอกาสให้สมาชิกครอบครัวที่ตอนนี้แยกออกเป็น2กลุ่มสามารถกำจัด monster โคตรโหดที่พวกเขาต้องเผชิญหน้าลงจนได้เรื่องราวที่จบเอาไว้แค่นั้นนะครับซึ่งเท่าที่รู้ตอนนี้ก็คือเอมเมดได้รับบาดเจ็บแต่ว่ายังไม่ตายเขายังมีปมเกี่ยวกับภรรยาที่เสียชีวิตและถูกเก็บร่างเอาไว้ภายในโรงงานที่เขาเข้าไปซ่อนตัวส่วนเอเวอลินมาคัสและก็ทารกคนเล็กสุดยังอยู่บนแผ่นดินใหญ่พวกเขาคงต้องหาวิธีมารวมกันอีกครั้งแน่ๆครับยังไงก็ตาม A Quiet Place ภาคใหม่ที่กำลังจะเข้าฉายในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเรื่องราวของ Day One ที่เล่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กจากตัวอย่างจะแสดงให้เห็นสเกลของการบุกโจมตีที่ใหญ่อลังการกว่า 2 ภาคแรกครับและตัวละครเอกจะมีหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่รอดมาถึงเกาะตัวละครนี้ไม่มีระบุชื่อในเครดิตภาคที่2นะครับแต่ล่าสุดมีการ confirm แล้วว่าตัวละครที่รับบทโดยจีมงอุนซูคนนี้มีชื่อว่าเฮนรี่ A Quiet Place Day 1 จะโฟกัสไปที่แซมตัวเอกของเรื่อง แซมกำลังเดินอยู่ในนิวยอร์กพร้อมกับอุ้มแมวของเธอไปด้วยกัน ตอนนั้นเองที่เธอเห็นกลุ่มอุกกาบาตที่ตกลงมายังโลก ไม่นาน Death Angel ก็ปรากฏตัวโจมตีทุกคน เปลี่ยนนิวยอร์กให้กลายเป็นพื้นที่ลานประหารที่มนุษย์ทุกคนต้องหนีตายเอาชีวิตรอด ความน่าสนใจของภาคนี้ก็คือเราจะได้เห็นการโต้กลับของกองทัพด้วยอาวุธและก็ขีปนาวุธที่เรามีฉากการยิงทำลายเมืองจะปรากฏให้เห็นใน trailer นอกจากนั้นเรื่องราวก็น่าจะนำพาเราไปพบกับบทสรุปเกี่ยวกับการรอดชีวิตของเฮนรี่ด้วยนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์หนีขึ้นเรือ 12 ลำที่เขาเล่าให้เราฟังนั่นเอง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เป็นใจความสำคัญมากที่สุดสำหรับ Day One ก็คือเจ้าแมวเหมียวห้ามตาย ถ้าเกิดน้องเป็นอะไรขึ้นมาคงจะสะเทือนจิตใจของสาวกทาสแมวไม่มากก็น้อยแน่ๆครับ Advice ครบเครื่องเรื่องไอทีก็ต้องที่นี่เท่านั้น กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน และ gaming gear มากมายที่มีสินค้าใหม่ๆ ราคาคุ้มค่า และยังสามารถใช้ส่วนลดพิเศษด้วยโค้ด The Moof ตัวพิมพ์ใหญ่เขียนติดกันนะครับ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว Hover 2.0 แว่นกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ แว่นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Optus ที่ใช้วัสดุนิตินอล วัสดุทางการแพทย์คุณภาพสูงนะครับ โดยดีไซน์ยอดนิยมทว่าเป็นกรอบแว่นที่ทนทานกว่าใครเพื่อน การันตีความปลอดภัยและความแข็งแรงในราคาเพียง 2,490 บาทรวมเลนส์สั่งซื้อได้แล้วทั้งทางหน้าร้านและก็ Official Page ของ Optus นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเบื้องหลังการผลิตภาพยนตร์ภาคนี้ก็คือ A Quiet Place Day One จะไม่ใช่จอห์นคราซินสกี้เป็นผู้กำกับ แต่ว่าเขาจะยังรับหน้าที่เป็นคนเขียนบทเหมือนเช่นเคย ส่วนผู้กำกับที่เข้ามารับงานนี้ก็คือไมเคิลซานโนสกี้ที่เคยกำกับหนังกวาดรางวัลอย่าง Pig มาก่อนนั่นเอง A Quiet Place 2 ภาคแรกยังมี detail หลายอย่างที่ผมชอบด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของเล่นยานอวกาศที่โบอยากได้ จริงๆแล้วมันส่งสัญญาณอันตรายตั้งแต่ที่เด็กชายเกือบทำมันตกพื้น แต่ก็เป็นเรแกนที่เข้ามารับเอาไว้ได้ทันเวลาพอดี นอกจากนั้นเด็กๆยังคิดกันเล่นๆว่าบางทีนะครับยานอวกาศอาจจะเป็นทางรอดเดียวของพวกเขาก็เป็นไปได้ นอกจากนั้นของเล่นอันเดียวกันยังปรากฏในช่วงต้นของภาคที่ 2 เมื่อลีเข้าไปซื้อส้มในร้านเดียวกันครับก่อนที่เขาจะเจอครอบครัวในงานกิจกรรมแข่งขันเบสบอล ในตอนที่เรแกนออกเดินทางไปพร้อมกับเอมเมตก็ให้ feeling แบบเดียวกับโจกับเอลลี่จาก The Last of Us เลยครับลุงกับเด็กสาวรุ่นหลานที่ออกผจญภัยไปในโลกหลังวันล่มสลาย หลอดไฟสีแดงที่เป็นสัญญาณอันตรายสำหรับเตือนคนในครอบครัวอีกฟังก์ชันหนึ่งของมันก็คือ หลอดไฟที่เปลี่ยนเป็นสีแดงยังสามารถสร้างเสียงแหลมเพื่อใช้เบี่ยงเบนความสนใจของ Death Angel ได้อีกด้วย และท้ายสุดเกี่ยวกับชื่อสัตว์ประหลาด Death Angel นั้นจริงๆแล้วพวกมันยังไม่มีการระบุชื่อที่แน่ชัด Death Angel เป็นเพียงชื่อเรียกที่ใช้พาดหัวบนหนังสือพิมพ์เท่านั้นครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ A Quiet Place ที่ผมรวบรวมมาให้ ส่วนคุณผู้ชมอยากให้ The Moof ทำข้อมูลแบบนี้เกี่ยวกับหนัง ซีรีส์หรือว่าเกมไหนที่คุณผู้ชมสนใจ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ อันไหนที่ผมพอจะทำได้ก็จะไปค้นคว้ามาให้นะ เอาล่ะท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ